เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและสำคัญมาก ๆ ที่ สี่ ธนาคารใหญ่ของประเทศไทยต้องปิดระบบแอปธนาคารและ ATM ทั้งหมดในเวลา หก ชั่วโมงเต็ม และจะมีผลกระทบต่อการทำธุรกรรมการเงินของคุณในระยะสั้น แต่อย่ากลัว เพราะเราได้รวบรวมข้อมูลและเคล็ดลับให้คุณไว้ใช้งานได้ตลอดเวลาที่ระบบปิด ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงเทพจะปิดระบบในวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หนึ่งนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา ซึ่งจะส่งผลให้ลูกค้าไม่สามารถใช้บริการทำธุรกรรมผ่านช่องทางต่างๆ ของธนาคารได้ แต่ธนาคารกรุงเทพก็ได้แจ้งขออภัย และแจ้งว่าจะปรับปรุงระบบเพื่อพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการลูกค้า ธุรกรรมทุกประเภทผ่านช่องทาง Mobile Banking Bangkok Bank Mobile Banking บริการ บี แอล ยู เอ็น iBanking และ บี แอล ยู เอ็น Biz iBanking บริการ บี แอล ยู Phone บริการฝากเงินและถอนเงินผ่านตัวแทนธนาคาร Banking Agent บริการผ่านเครื่อง ATM และเครื่องรับฝากเงินสดของธนาคารกรุงเทพ บริการถอนเงินและโอนเงินด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพผ่านเครื่อง ATM ต่างธนาคาร บริการโอนเงินพร้อมเพย์ในประเทศและต่างประเทศ บริการโอนเงินหรือฝากเงินเข้าหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงเทพ บริการชำระเงินด้วย คิว อาร์ Payment ในประเทศและต่างประเทศ บริการรับชำระเงินค่าสินค้าและบริการทางอิเล็กทรอนิกส์ บริการชำระเงินด้วยบัตรเดบิตผ่านบัวหลวงไอเพย์ บริการชำระเงินด้วยบัตรเดบิตผ่านช่องทาง อี ดี ซี บริการ B-Wallet บริการ B-Merchant B-Merchant NextGen และ B-Merchant Pro บริการชำระเงินผ่าน Electronic Bill Presentment and Payment อี บี พี พี บริการชำระเงินผ่าน Bill Organizer Play บริการชำระเงินผ่าน Paperless e-Payment บริการชำระเงินผ่าน Payment on Net บริการ เอ พี ไอ Payment บริการ e-Wallet PromptPay Sponsor Bank บริการ Inward Remittance ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส ธกส จะปิดระบบ ATM ซี ดี เอ็ม ในวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สามนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นในระหว่างเวลาดังกล่าวลูกค้าจะไม่สามารถทำธุรกรรมด้านการเงินผ่านตู้ ATM ซี ดี เอ็ม ได้ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจะปรับปรุง Mobile Banking Internet Banking ชั่วคราวในวันที่ เก้า พฤศจิกายน หกแปด เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีถึง หกนาฬิกา ซึ่งจะมีผลกระทบต่อบริการดังนี้ Mobile Banking กรุงศรีแอป Internet Banking สำหรับลูกค้าธุรกิจ กรุงศรีบิสออนไลน์ Mobile Banking สำหรับลูกค้าธุรกิจ กรุงศรีบิสออนไลน์แอปพลิเคชัน Kept by กรุงศรี บริการที่เชื่อมต่อผ่านระบบ เอ พี ไอ กระทบเฉพาะ e-Tax Document ธนาคารเกียรตินาคินภัทร ธนาคารเกียรตินาคินคินภัทรจะปิดระบบเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการให้บริการในวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบบปิดให้บริการในเวลา ยี่สิบสามถึงสี่ นาฬิกา เค เค พี Mobile Banking Application เค เค พี Biz e-Banking การรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันทำรายการ ระบบ ATM บริการ เค เค พี Debit Card บัตร เค เค พี Cash Card แต่อย่าลืมว่าการปิดระบบและปรับปรุงระบบนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการให้ดียิ่งขึ้น และธนาคารก็ได้แจ้งขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นมา ดังนั้นลูกค้าจึงควรวางแผนการทำธุรกรรมล่วงหน้า เพื่อป้องกันการสะดุดธุรกรรมในระยะสั้น เพื่อความสะดวกและปลอดภัยในการทำธุรกรรมการเงินแนะนำให้ลูกค้าติดตามข่าวสารและแจ้งเตือนจากธนาคารที่เป็นลูกค้าและสอบถามเพิ่มเติมจากช่องทางที่มีการให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและปลอดภัย